สวัสดีครับ ผมวีรชาติบุญเข้ม พบกับรายการแรงงานสัมพันธ์นิวเพื่อนำเสนอข้อมูลด้านแรงงานสัมพันธ์ที่สำคัญในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 ครับสำหรับสัปดาห์นี้สำนักแรงงานสัมพันธ์ได้จัดประชุมคณะทำงานเพื่อพิจารณาประเมินผลคะแนน สถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงานประจำปี 2564 ครับ โดยในวันที่ 6 และวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 สำนักแรงงานสัมพันธ์ได้จัดประชุมคณะทำงานผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อพิจารณาประเมินผลคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงานจำนวน 78 แห่ง โดยคณะทำงานที่พิจารณาประเมินผลคะแนน ประกอบด้วยผู้แทนสภาองค์การนายจ้าง ผู้แทนสภาองค์การลูกจ้าง เจ้าหน้าที่จากสำนักแรงงานสัมพันธ์ และกองสวัสดิการแรงงานครับ กิจกรรมการประกวดสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน มีเป้าหมายให้นายจ้าง ลูกจ้าง พัฒนาระบบแรงงานสัมพันธ์ รูปแบบการจัดสวัสดิการนอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนด และได้มาตรฐาน ตลอดจนปลุกจิตสำนึกให้นายจ้าง ลูกจ้าง และองค์กรลูกจ้าง มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจการ แก้ไขปัญหาภายในองค์กร ตลอดจนเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณ สถานประกอบกิจการที่ผ่านการประกวด อันจะเป็นแบบอย่างที่ดี แก่สถานประกอบกิจการอื่น ต่อไปครับ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในปัจจุบัน มีความรุนแรงและแพร่กระจายไปทั่วประเทศทำให้นายจ้างและลูกจ้างดำเนินกิจการ หรือใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามสำนักแรงงานสัมพันธ์ยังคงมีภารกิจที่จะต้องติดตามสถานประกอบกิจการ ที่มีการจัดทำข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง ว่าปัจจุบันยังคงมีการปฏิบัติตามข้อตกลงหรือไม่ รวมถึงให้คำปรึกษาให้คำแนะนำด้านแรงงานสัมพันธ์แก่นายจ้างและลูกจ้าง เพื่อป้องกันข้อขัดแย้ง ข้อพิพาทแรงงาน รวมถึงการกระทำอันไม่เป็นธรรม ตามกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ ป้องกันมิให้มีผลกระทบซ้ำเติมนายจ้าง และลูกจ้างมากยิ่งขึ้นครับ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร รายการแรงงานสัมพันธ์นิวได้ทาง YouTube แรงงานสัมพันธ์นิวเว็บไซต์สำนักแรงงานสัมพันธ์ Facebook สำนักแรงงานสัมพันธ์ และ Facebook เรื่องเด็ดสำนักแรงงานสัมพันธ์ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจครับ ขอบพระคุณครับ
แรงงานทั่วทิศชีวิตชื่นยืนยงกสรมั่นคงประชาชนมั่นใจ